พี่น้องล่าสุดแดนเซอร์ชื่อดังน้องหงหยกปิยพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวยุติบทบาทกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมให้ผ่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับบ่าวคำผานคนโกสุริโยบานทา มื้อนี้กินข้าวสองรอบแล้วพี่น้อง
เขาแรงสองรอบสัวสิได้นอนพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเบาหวานเนาะ
ข้าวแลง ข้าวแลงสองรอบ อืม
อ่ะล่าสุดเกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจรัวๆสำหรับน้องหงหยกปิยพรแดนเซอร์ชื่อดังวสันทเพพาน
ครับผม
หนูขอยุติการเป็นแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปค่ะ ขอบคุณโอกาสดีๆจากพ่อโจแม่นุชและผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ให้เด็กคนนี้ได้มายืนบนเวทีสาวน้อยเป็นเวลาสองปี ขอบคุณครูไกที่คอยบอกคอยสอนหนูมาโดยตลอดนำค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกๆท่านที่ให้คำแนะนำหนูอย่างดีมาตลอด ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆในวงสาวน้อย ที่คอยซอยเหลือหนูมาตลอด ขอบคุณ เอฟ ซี บ้านน้องอุ๋งอิงที่เอ็นดูหนูมาตลอด และขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆบ้านฮักที่เมตตาเอ็นดูหนูมาตลอด บ้านหลังนี้อบอุ่นเสมอสาวน้อยเพจบ้านแพงพี่โนดอ่ะเป็นจังไหน
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจกันรัวๆเพพาน
ครับ
สิไปอยู่ทางใดน้อหลายๆคนสงสัยกำลังใจคนเก่งเอาใจหายนำ
อืม อืม
กำลังใจนะคะ แม่ปิยพรเมืองยโสไปใส่น้อลูกว่าสันเถาะ
ครับ
เป็นอย่างจังหวัดแดนเซอร์ชื่อดังเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าดังเพียงชั่วข้ามคืนอีหลีสำหรับน้องหงหยกปิยพรเพพาน
ครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดชุลมุนด้านหน้าเวที บาทที่นี่น้องหงหยกแดนเซอร์เนี่ยละเพพาน
อืม
ไปซอยน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตื่นยามมื้อเช้ามาเท่านั้นละเพพานโอ้ยบ่ว่าสิเป็นมาหลอกมาไล่น้ำใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเอาไปฝากเอาไปตอนน้องหงหยกปิยพรแม่นบ่บาทที่นี่เดินทางลงลงซื้อของเซเว่นจังสิไปกับรถบัสเพพาน
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนจำได้
อืม
เอาสิ่งเอาของมาให้กันหลายคราวหลายหนน้ำกันว่าสั่นเถาะ
ครับผม
อ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแดนเซอร์ตัวเล็กของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับหงหยกปิยพรเพพาน
ครับ
บาทที่นี่เกิดอะไรขึ้นออกมาโพสต์ยุติบทบาทแล้วกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ถือว่าไปลามาไหว้ไปล่ามาไหว้ทั้งผู้บริหารคุณครูที่ค่อยให้คำแนะนำรวมถึง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับบ่ลืมว่า เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเคย support เจ้าของสิแหม
ครับ
ออกมาโพสต์ อำลาว่าซั่นเถาะ
อืม
เป็นจังไดเพพาน
อ่ะ หลายๆคนบอกว่าใจหายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องหงหยก เอ่อปิยพรนี่ เอฟ ซี แฟนคลับจำกันได้พี่น้อง เอ่อหลังจากเกิดเหตุการณ์คือว่าล่ะพี่น้องเอ่อวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นชุลมุนกันด้านหน้าเวที เอ่อซึ่งน้องอุ๋งอิ๋ง อยู่ด้านหน้าพอดีพี่น้องน้อง Mungkorn Esarn นี่ล่ะกะ อ่าด้วยไหวพริบและก็ประสบการณ์ เอ่อก็ได้มีการดึงแขนน้องอุ๋งอิ๋งหลบออกมาพี่น้องหลายๆคนบอกว่า อ่า เก่งเอ่อมีไหวพริบในการแก้ไขสถานการณ์เอ่อเพราะว่าตอนนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังงงอยู่จังซี่แหมเออเนาะพี่น้องเนาะจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนำมาสู่ มาลัย เอ่อซึ่ง ยังจำบ่ทันลืมผู้ที่เอามาลัยไปให้ที่แรกอีหลีเป็นบ่าวตุ้ยเนาะ
อืม
แม่นบ่
ตอนนั้นรู้สึกคือจั่ง
อ่าบ่าวตุ้ย
เอฟ ซี แฟนคลับสิฝากมาลัยไปไปกับอ่าพี่บ่าวตุ้ยเนาะไปให้น้อง
อืมอืม
Mungkorn Esarn เนาะพี่น้องเนาะถือว่าสำหรับ Mungkorn Esarn นี่ก็ยังก็ยังอ่าจั่งใดล่ะพ่อใหญ่ผาน
อืม
ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แม่นบ่
ครับ
อายุก็บ่ทันได้หลายเนาะพี่น้องเนาะวัยกำลังสดใสน่ารักว่าซั่นเถาะ
บ่ทันได้หลาย อืม
เห็นหลายๆคลิปออกมาอ่ะเป็นจั่งใดหลายๆคนก็ใจหายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถือว่าเป็นวัฏจักรดอกพยาพาน
อืม อืม
ในวงการหมอลองหมอลำเนาะพี่น้องเนาะทุกอาชีพทุกตำแหน่งนะพี่น้องการโยกย้ายการสับการเปลี่ยนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อ่ะ ก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าก็ใจหายอยู่เพราะว่าคนที่เคย อ่าซอยเหลือ น้องอุ๋งอิ๋งคนที่เคยอยู่ข้างๆน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆคน
อืม
ก็ต่างทยอยลงไปพี่น้องอ่าบ่ว่าสิเป็นศิลปินเองก็ดีหรือว่าแดนเซอร์ก็ดีรวมไปถึงคุณครูฝึกสอนจังซี่แหมหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะฤดูกาลนี้ถือว่า เปลี่ยนแปลงหลายสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงหลายๆวงนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
เพราะว่าตอนนี้หมอลำเปิดใหม่ก็หลาย อ่า ก็เลยมีการขึ้นการลงกันหลายเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ากะคนอยู่มีชัยคนไปมีโชค เอ่อเส้นทาง มันบ่ได้กว้าง ปานใดดอกสำหรับวงการหมอลองหมอลำ บ่แน่สักมื้อหนึ่งอาจสิอ่าวนมาบรรจบกันหรือว่ากลับมาอยู่หม่องเก่าหม่องนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังบ่ทันได้ลืมน้อง Mungkorn Esarn พี่น้อง
อ่ะถือว่าสำหรับ Mungkorn Esarn เป็นแดนเซอร์อีกหนึ่งคนที่มีคนติดตามหลายเพพานคนติดตามน้องหลักหมื่นเด้สำหรับ
อืม
Mungkorn Esarn เนาะพี่น้องเนาะอ้าวก็ส่งกำลังใจกันไปคือพญพานว่าล่ะผู้อยู่มีชัยผู้ไปก็มีโชคพี่น้องบ่ว่าน้องสิไปขึ้นกับวงใดก็ตาม
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเห็นอยู่หม่องใดก็ให้กำลังใจส่งกำลังใจด้านหน้าเวทีได้คือเก่าเหมือนเดิมพญพาน
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
การอยู่การไปการขึ้นการลงก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะอ้าวแต่ว่าหลายๆคนก็คิดว่าโอ้บ่บ่คิดว่าน้องสิลงจั่งซี้แหม
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็มีการเริ่มมีการซ้อมการอิหยังแล้วจั่งซี้เนาะ
อืม
อ่ะเคารพในการตัดสินใจพี่น้องสำหรับน้อง
อืม
หงส์หยกปิยพร แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือความน่ารักความอ่ารู้จักไปลามาไหว้จังสิแหมมีการออกมาโพสต์ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับรู้ว่าแม่นว่าหายเงียบไปเลยจังซี่เนาะพยาพานเนาะ
อืม
อ่ะส่งกำลังใจพี่น้องแดนเซอร์น้อย
อืม
คนหน่อยคนหน่อยติเพิ่นว่าเอา
ครับอ่าพ่อใหญ่ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อปิยพรเอ้ยไปอยู่ไสก็ขอให้ปังๆอ่าบ่ว่าสิเป็นเส้นทางสายหมอลำหรือว่าเส้นทางใดก็ตามก็ขอให้น้องอ่าโชคหมานเอ่อพบพ้อแต่คนดีๆอ่าได้เงินค้ำมาเก็บหอมรอมอ่ารีบไว้เก็บไว้อืมเอาว่ากันไปเด็กน้อยบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะต้องสู้ต้องซนไปเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเป็นจังไดบัดที่นี้มาซองความหนาหักของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดนี่ลงคลิปให้ผ่านเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ
อืม
มอบเสื้อจำนวน ห้าร้อย ตัวให้ทหารไทยตามแนวชายแดนกัมพูชาป้าถึงถูกพยาพาน
สุดยอด
ห้าร้อย ตัวสุดยอดอีหลีสำหรับน้ำใจของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนหน้านี้พยาพาน
อืม
มีการนำสิ่งนำของนี่แหละไปมอบให้กับผู้อพยพในศูนย์ผู้อพยพเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ผู้ที่เพิ่นกำลังได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ก่อนหน้านี้อีกพยาพานมอบเงินจังใดล่ะมีการเสียสละทรัพย์ส่วนตัว หนึ่งแสน บาทพี่น้อง
อืม
นำสิ่งนำของไปมอบให้กับผู้อพยพวสันเถาะ
ครับผม
อ่ะสุดยอดอีหลีสำหรับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อันนี้ก็สิเป็นของที่เพิ่นเอาไปเอ่อรวบรวมกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางวัดหนองคูบ่เบิ่งเพิ่นๆเออข้อยว่ามันเห็นข้อยเห็นหลวงลุงแม่นบ่ว่าหั่นแหมข้อยเห็นพับค่ายขับค่ายอยู่ข้อยว่ามันหลวงลุงนั่นล่ะอ่ะก็ขอให้ครอบครัวน้องเจริญเจริญปังๆเด้อพี่น้องเด้อเออกับเป็นกำลังใจให้พี่ทหารหาญสู้ผู้สู้คนที่ว่ากันว่าเฮ็ดหน้าที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยและกับปกป้องชีวิตทรัพย์สินของอ่าพวกเฮานี่ล่ะ
ค่ะ อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ